คู่รักคู่แค้น
กาลครั้งหนึ่ง มีเป็ดกับไก่สองตัวเป็นเพื่อนรักกันมาก ทั้งสองตัวมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน ทั้งสองตัวยังคงเดินเล่นด้วยกันเหมือนเคยอย่างมีความสุข
เออ อืม ไม่แน่ไม่แน่ น่ารำคาญจริงๆเลยเจ้าหงอนอันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมาจิกหงอนของฉันแบบนี้ด้วยโอ้
นี่แน่นี่แน่
ย
นี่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 เจ้าหงอนน่ารำคาญน่ะ อ้าวจะหนีไปไหนล่ะมาให้ฉันน่ะจิกซะดีๆนะเจ้าไก่
เจ็บจังเลย ทำไมเป็ดต้องมาจิกหงอนอันสวยงามของฉันด้วยนะ ดูสิแหว่งหมดเลย
ใครมาร้องไห้รบกวนการพักผ่อนของข้า อ๋อ เจ้าไก่เองหรือ ทำไมมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้ตัวเดียวล่ะ แล้วเป็ดเพื่อนรักของเจ้ามันไม่มาด้วยเหรอ
ท่านจระเข้ท่านดูสิหงอนของฉันน่ะถูกเป็ดจิกจนแหว่งหมดแล้ว ฉันอายจนไม่กล้าเดินไปไหน ต้องมาแอบร้องไห้อยู่ที่นี่ตัวเดียว
อ้าว ทำไมเป็ดถึงจิกหงอนของเจ้าจนเป็นอย่างนี้ซะล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เรานอนอยู่ด้วยกันดีๆ แล้วเป็ดก็มาจิกฉัน ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันไปทำอะไรให้เป็ดไม่พอใจ
ที่แท้เจ้าสองตัวเนี่ยทะเลาะกันดีล่ะเราไม่ได้กินเป็ดมานานแล้วเห็นทีจะต้องให้เจ้าไก่นะพาเป็ดมาให้เรากินซะละดีจริงๆนอนอยู่เฉยๆก็มีอาหารเดินมาให้กินเอง <laughs> ไม่ต้องหาให้เหนื่อย บ้า อย่างนี้มันไม่ถูกต้องอะสิ เจ้าไก่นี่นะ เจ้าไปพาเป็ดมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลย ข้าจะสั่งสอนมันเอง ข้าจะบอกมันว่าไม่ให้มาแกล้งเจ้าอีก ดีไหม
ฮะ จริงเหรอท่าน แต่ฉันจะพาเป็ดมาหาท่านได้ยังไงล่ะ เพราะเจ้าเป็ดรู้ว่าท่านกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ข้ามีแผนอยู่แล้ว ก้มลงมาสิ ข้าจะบอกเจ้าให้
ว่ายังไงล่ะเจ้าไก่มาทำไมเหรอ
ฉันมีข่าวดีมาบอกเธอด้วยล่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ฉันได้ข่าวมาว่าที่หนองน้ำมีจระเข้แก่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ แล้วในปากของจระเข้ตัวนั้นมีสมบัติอยู่เต็มเลย
จริงเหรอ
จริงสิ ฉันก็เลยจะมาชวนเธอไปเอาสมบัติในปากจระเข้กัน
อ้าวแล้วเจ้าจระเข้จะไม่กินเราเหรอ
ไม่หรอกเราก็ไปตอนที่จระเข้หลับอยู่สิ จระเข้ตัวเนี้ยเวลาหลับชอบนอนอ้าปากด้วยล่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะ
ดี ไปกันเลย นั่นไง นอนหลับสนิทพอดีเลย เรารีบเข้าไปตอนนี้เลยดีกว่า
อืมจะมีจริงๆเหรอ
เราต้องลองเข้าไปดูสิ มา ฉันเข้าไปก่อนนะ
ไหนล่ะสมบัติน่ะไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ
ก็ลองเดินเข้าไปใกล้ๆสิ อาจจะอยู่ด้านในของป่าก็ได้นะ
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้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 ปากของฉันนะปากของฉันนะปากของฉันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เจ้าไก่ตัวแสบเกือบจะทำให้ฉันน่ะถูกกินแล้วนี่แล้วนี่ดูสิปากดีๆของฉันน่ะถูกงับซะแบนเลยอ่ะโอ๊ยเจ็บใจจริงๆจะทำไงดีถึงจะได้หายเจ็บใจเอ้ย อืมได้การละเอาอย่างนี้ดีกว่า โลกเต่าจ๋าฉันน่ะมีเรื่องที่จะขอร้องเธอหน่อย
ได้สิ ถ้าฉันช่วยได้นะ
เธอต้องช่วยฉันได้อยู่แล้ว
มีอะไรก็ว่ามาสิ
เออคือว่าฉันน่ะอยากจะมาขอยืมกระดองของเธอหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เธอจะเอากระดองของฉันไปทำอะไรหรอ
อืมฉันน่ะมีเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้กระดองของเธอสักหน่อยแล้วถ้าฉันใช้เสร็จแล้วนะฉันจะรีบเอามาคืนให้
ก็ได้ก็ได้ รีบเอามาคืนกันแล้วกันนะ
จ้าถ้าเสร็จธุระแล้วนะฉันจะรีบเอามาคืนให้ทันทีเลย อืมอยู่นี่เองเหรอเจ้าไก่ตัวแสบ
เป็ดปากเป็นยังไงบ้างฉันขอโทษที
ไม่ต้องมาขอโทษฉันน่ะไม่ยกโทษให้
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้
ฉันไม่ฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้น
เธอเธอเธอจะทำอะไรอ่ะ อ้าย
โอ๊ย
อ้าย
โอ๊ย
โอ๊ย
เจ็บ
เจ็บปีกจัง
เลยโอ๊ย
โอ๊ยปีกของฉันฉันบินไม่ไหวแล้ว
ฉันก็บินไม่ได้เหมือนกันนะ
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองถ้ารู้ว่าเธอเอากระดองของฉันไปทำแบบเนี้ยฉันน่ะไม่ให้เธอไปหรอก แล้วจะทำยังไงกันต่อไปล่ะ
ไก่นั่นนั่นแหละที่เป็นคนเริ่มเรื่องทุกอย่างอ่ะ
อะไรกันก็เธอนั่นแหละที่ใจร้อนไม่ยอมฟังเหตุผลกันบ้างเลยไม่ทันไรก็มาจิกหงอนของฉันจนแหว่งไปหมดเลย
ทีเธอล่ะไปขอให้จระเข้มาแกล้งฉันน่ะ
นั่นฉันก็ขอโทษแล้วไงแต่เธอไม่ฟังเอง
เธอเธอ
หยุดได้แล้วฉันน่ะทนฟังต่อไปไม่ได้แล้วนะ
เอะอะอะไรกันเหรอจ๊ะ
แม่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
ก็กลับมาได้ยินเสียงทะเลาะโวกเวกนั่นแหละจ๊ะและแม่ก็ได้ยินเรื่องที่พวกเธอทะเลาะกันด้วย
เออแล้วแม่ว่าใครเป็นคนผิดจ๊ะ
แม่คิดว่าก็มีส่วนผิดด้วยกันทั้งหมดแหละทั้งเป็ดไก่แล้วก็ลูกเจ้าเต่าน้อย
แต่แม่จ๋าหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แค่เป็ดนะมาขอยืมกระดองแล้วหนูก็ให้ไปเท่านั้นเองอะ
นั่นแหละที่ผิดถ้าลูกคิดจะถามซะก่อนเรื่องร้ายแรงอย่างนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่ต่อไปนี้แม่จะไม่ยอมให้ลูกเอากระดองให้คนอื่นยืมอีกแล้ว
จ้า
ทีนี้ก็ตาเธอเจ้าเป็ด ถ้าเธอไม่วู่วามรีบจิกหงอนไก่เสียจนแหว่งอย่างนี้เรื่องก็คงไม่เลยเถิดมาถึงขนาดนี้ เธอก็เหมือนกันเจ้าไก่ ทีหลังอย่าไปปรึกษาเจ้าจระเข้อีกนะเจ้าไม่น่าทำอย่างนี้เลยทั้งๆที่รู้ว่าจระเข้เท่านั้นเจ้าเล่ห์ขนาดไหน
จ้าพวกเราผิดไปแล้วและพวกเราขอสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
ดีมากจ้ะเอาละเหนื่อยกันมามากแล้วแม่จะทำอาหารให้ทานแก้เหนื่อยกันดีไหม
เย้ดีจริงๆเลย
คู่รักคู่แค้น
กาลครั้งหนึ่ง มีเป็ดกับไก่สองตัวเป็นเพื่อนรักกันมาก ทั้งสองตัวมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ อย่างวันนี้ก็เช่นกัน ทั้งสองตัวยังคงเดินเล่นด้วยกันเหมือนเคยอย่างมีความสุข
อ่า อืม นี่แน่นี่แน่ น่ารำคาญจริงๆเลยเจ้าหงอนอันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมาจิกหงอนของฉันแบบนี้ด้วยโอ้
นี่แน่นี่แน่
ย
นี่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 เจ้าหงอนน่ารำคาญน่ะ อ้าวจะหนีไปไหนล่ะมาให้ฉันน่ะจิกซะดีๆนะเจ้าไก่
เจ็บจังเลย ทำไมเป็ดต้องมาจิกหงอนอันสวยงามของฉันด้วยนะ ดูสิแหว่งหมดเลย
ใครมา
แหว่ง
My comb is bent.
หงอนของฉันแหว่งแล้ว
Alligator. Alligator.
จระเข้
The alligator wants to eat the duck.
จระเข้อยากจะกินเป็ด
Lie. Lie.
โกหก
Treasure. Treasure.
สมบัติ
He lies about the treasure.
เขาโกหกเกี่ยวกับเรื่องสมบัติ
Pretend. Pretend.
แกล้ง
The alligator pretends to sleep.
จระเข้แกล้งนอนหลับ
Bite. Bite.
กัด
Don't bite my bill.
อย่ากัดปากของฉัน
Borrow, borrow.
ยืม
Shell, shell.
กระดอง
He borrows the turtle's shell.
เขายืมกระดองของเต่า
Throw, throw.
ขว้าง
He throws the shell at the chicken.
เขาขว้างกระดองใส่ไก่
Bounce, bounce.
กระเด้ง
But it bounces back at him.
แต่มันกระเด้งกลับใส่เขา
Take off, take off.
ถอด
The turtle cannot take off his shell.
เต่าไม่สามารถถอดกระดองออกได้